พี่เป็นชุดเดทตัวเนี้ยเป็นเดทนะคะ แต่งลูกไม้ด้านหน้าแบบนี้นะ ลูกไม้นะคะ พี่เนื้อสวยมากๆเลยเนื้อเนี้ยเนื้อนี้นะคะเนื้อผ้าไม่สากค่ะ และเนื้อผ้าไม่คันนะ และซับในด้านหน้าตรงลูกไม้เนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะ จะไม่มีซับตรงบ่านะคะ แขนใส่สบายเลย พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้งานเขาเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังก็เป็นผ้าเทปตัวเดิมนะคะ เป็นผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายค่ะ ด้านหลังผ้าจะไม่มีซับในนะคะ พี่ผ้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังจะไม่มีซับในนะ และก็ชุดนี้นะคะ ผ้าไม่ต้องรีด เนื้อผ้าทิ้งตัวสวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็น free size นะ มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะ เขาเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่ รุ่นนี้ขอจัดโปรพิเศษให้พี่นะ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งนะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้อง อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสตัวนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ สำคัญอย่าอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ เป็นน้ำเงินเข้มๆ ขอเรียกสีกรม พี่ดูดีๆนะ สีนี้จะเป็นสีกรมนะคะสีต่อไปค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ สว่างกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีฟ้าครามนะ พี่ดูดีๆนะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าคราม และเข้มกว่าจะเป็นสีกรมนะคะ อกหน้าผ้าตัวนี้ ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น สีฟ้าครามนะคะ สีต่อไปนะคะ ถ้าจะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ สวยมากๆเลย สีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชา มีส้มเดียวนะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปนะคะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปิค่ะ จัดให้พี่พิเศษเลย สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดท ผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่ลูกไม้อย่างดีนะ ซับในตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีเลย ส่วนด้านหลังก็เป็นผ้าเทปตัวเดิม เป็นผ้ายืดวุนเวฟนะคะ อกหน้าผ้าตัวนี้นะพี่ ห้าสิบ นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ จัดให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ ตัวนี้เขาเรียกสีกะปินะ พี่เดี๋ยวให้ดูซับในก่อน ซับในเนื้อหนาอย่างดีเลย ตัวนี้นะคะ ซับในสีเดียวกับตัวลูกไม้อย่างดีเลย สีกะปินะคะ ถ้าจะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับ สีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะ ลูกค้ามีส้มเดียวนะคะ พี่ตัวนี้จะขอเรียกว่าส้มชานะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ ตัวนี้นะ พี่จะได้ตัวนี้นะ ลายสวยมากๆเลยลูกค้ารับผ้าลูกไม้อย่างดีค่ะ ถ้าพี่จะรับสีสว่างกว่าตัวนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีฟ้าครามนะคะ ลูกค้า